ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้จะพาน้องเข้าไปเล่นน้ำครับมื้อนี้ ไปเล่นน้ำคลองครับแก้ฮ้อนมาแตะไก่มาแตะแถวอำเภอชื่นชมครับ ซื้อเหรียญซื้อพุ่มครับนี่ครับ
ครับผม
จำกันได้เนาะครับที่เคยซื้อเกาเหลามาเลี้ยงผมอยู่นี่แหละครับมาเล่นอยู่เฮียนผมแบบนี้ก็มาอีกเที่ยนึงแล้วนี่เที่ยวที่สองนี่ครับนี่ ครับมาเล่นบ้านผมฮอดตรงไหนตรงหน้าผมนี่ มื้อนี้พาน้องเข้าไปเล่นน้ำคลองครับแก้ฮ้อนอากาศฮ้อนครับมื้อนี้
แม่ครับอากาศร้อนแห้ง
ครับผมครับเดี๋ยวเฮาไปเล่นน้ำคลองกันครับ ครับก็มาหอดน้ำคลองนะครับเด้อนี่ครับน้ำคลองแถวบ้านนยุ่งครับนี่แหละมองผมจะมาเล่นกับน้องเขาครับนี่ครับผมคลองนี่แหละครับเคยมาเล่นแล้วเที่ยวหนึง
ผมปวดเงียวมาเงียวข้าวเด้อ เงียวใส่น้ำได้บ่นี่พี่
อ๋อ ได้
<laughs> เงียวใส่น้ำไปแล้ว
ครับ ครับมันกำลังเหี่ยวอยู่เดี๋ยวผมสิลอยหลังยางค่อยๆยางไปเบิ่งได้ยินเสียงผมจะกันแกงครับผมจะโดดเถียมลงน้ำครับทุกคนครับ น้องครับ FC ผมครับมาจากอำเภอชื่นชมแถวสารคามครับ
บอกแม่กู ผมไม่ของกูมาตัวน้ำ ไอ้
โอ้
อันนี้ดอกผมเสียไอ้ ผมมาไก่นี่
ไอ้ขอโทษหลายๆนะไอ้โอ้ยไอ้อันนี้ไอ้เฮ็ด
เอา โอ้ ผมดีโดดเองดอกไอ้ พี่ไปถ้วยนี่วะ
ไอ้ก็เฮ็ดตลกก็ซื้อละน้อง
เสียก็ไม่ได้ถอนไม่เอา
ไอ้เฮ็ดตลกก็ซื้อละโทษหลายๆครับผม
โอ้น้ำเขาดังหมด เจ้าต้องเหลี่ยมข่อยดิบ่ได้ดิแบบนี้
ไอ้ก็สิ
ต้องเหลี่ยมกันดิ
เล่นน้ำโตอยู่
โอ้มาละ
โอ้ย
เบิ้งกางเกงกระขาดหมด
ครับ
โอ้
โทษหลายครับท่านผู้ชมครับ
เฮ็ดกันไปทั่วดิวะโอ้
ครับเฮ็ดแกล้งน้องซื้อครับผม
ข่อยยอมเลยนี่ ข่อยเปียงมันเหรอแก้เสือข่อยต้องเหลี่ยมข่อยดิน้ำป่านนี่
ครับไอ้ก็สิเล่นน้ำอยู่ละถ้าแก้เสียง
แก้เสือแก้เสือไอ้ ยังตีดากเจ้าไอ้ ฮะยังตีดาก
อันนี้
เจอผมนะ บ้านเหล่ามันนำมาวันละครับ